เลยค่ะ
หลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ เราก็มากินข้าวกันนะคะ บ้านเลขที่เก้าหมายถึงสิริมงคลนะคะ ก็จะพาเดินชมบ้านเลขที่เก้านะคะเผื่อลูกค้าท่านใดอยาก อยากแวะมากินนะคะ บ้านเลขที่เก้านี้ก็จะเป็นบ้านทรงไทยสวยมากเลยนะคะก็จะตกแต่ง ตกแต่งด้วยไม้โบราณนะคะ จะเป็นการตกแต่งไม้เก่าๆหมดเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ อยากเรียนเชิญทุกท่านนะคะ แวะมากิน บ้านเลขเก้านะคะ แล้วบ้านเลขเก้าก็จะมีโชว์นะคะ ไม้นะคะ ไม้เก่าๆนะคะโคมไฟเก่าๆบันไดขึ้นก็เป็นไม้นะคะ เป็นไม้สวยมากเลยนะคะ เป็นไม้สวยมากเลย อาหารก็อร่อยราคาไม่แพงนะคะ อยากให้ทุกท่านแวะมามามา มาชิมนะคะ มากินมากินบรรยากาศนะคะ บ้านเลขที่เก้าก็จะอยู่แถว โรงเรียนอะไรนะ
ปานชีวาแม่
โรงเรียนปานชีวานะคะ
ค่ะ
ทุกท่านแวะมาก็สามารถที่จะแวะมารับประทานอาหารได้นะคะ ก็แม่สวยก็มากินทุกวันเลยนะคะ อาหารอร่อยไปไปดูอาหารที่เรากินกัน ดูอาหารที่เรากินกันนะคะ อาหารที่เรากินกันนะคะ
คนเสิร์ฟสวยค่ะแม่
คนเสิร์ฟก็สวยนะคะ เราก็จะกินกัน
<laughs>
เรากินไม่เยอะแต่เรากินแบบ ปลาทูต้มเค็มนะคะ คุณแม่ชอบมากนะคะ แล้วก็มีปลาทูน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็จะมีแกงจืดนะคะ แล้วก็จะมีข้าวสวย มีขนมไทยๆนะคะ มีขนมไทยๆ แล้วก็มีลอดช่องนะคะ มีลอดช่องนะคะ อันนี้คุณแม่กินสองคนเองนะคะ กินน้อยๆค่ะ ไม่กินเยอะ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ
น้ำใบเตยค่ะแม่
ค่ะ กินตอนเช้ากินเยอะไม่เป็นไร แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ เชิญทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ